สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พามาเบิง
จับมาเป็น
นี่เพิ่นจับปลาพี่น้องจ้า น้ำกำลังสิลด ปลากำลังห่าวพี่น้อง
กำลังเห่าเห็นแต่หลังเนาะกำลังเห่าเห็นแต่หลังจับบ่ได้เนาะ
โอ้เบิ้งข้างหลังพุ่น
หน้าผมต้องจะน้อยก็ไม่เห็นแต่หลัง
พุ่นน่ะ
มันเห็นแต่หลังมันจับไว้แล้ว
เดี๋ยวนู้นนั่งจอบอยู่นี่ล่ะเอา มันปลาทับทิมหลังแดงจึงคืงอยู่นั่น
เออ ที่โอนดอกน้ำบกแล้วนะ
โอ้ยแม่ปลาหางแดงตัวนั้นคือว่าเอาแน่
มันเห็นแต่หลังมันอยู่มันจับมันบ่ได้เนาะ
แม่แม่แม่
ยังไม่ว่าง <laughs> ยังไม่ว่างมือไม่ว่างเนาะเหิน
ปลาจะเปลี่ยนซอง
โย
อาจจะเจอเลย
โอ้ คอใหญ่โลเป็นโลเลยบุดบุด
อะ
คอใหญ่เป็นโลเลยหลังเขา
บ่ได้เอาแหมานะพ่อ
เอามายังหี
โอ
เอาแห้มาเอาผมบางว่าข้างไงอยู่แล้ว